สวัสดีครับผมแม็กพนบดินทร์จันหอมนะครับนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริษัทลองเดอเซ่นะครับวันนี้ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เรื่อง7สิ่งสำคัญนะครับเหตุผลนะครับว่าทำไมแม็กถึงเลือกที่บริษัทนี้ทั้งที่ตัวแม็กเองนะครับก็เคยผ่านมาหลายบริษัทนะครับแล้วก็เคยไปดูมาหลากหลายบริษัททำไมถึงเลือกที่บริษัทลองเดอเซ่ครับ มาดู7สิ่งสำคัญก่อนแล้วกันนะครับ7สิ่งสำคัญคนนี้เป็นคนพูด7สิ่งสำคัญชื่อว่าปีเตอร์ดักเกอร์ครับปีเตอร์ดักเกอร์เป็นนักเศรษฐศาสตร์หรือปรมาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ของโลกนั่นเองครับเขาบัญญัติ7สิ่งสำคัญอยู่ว่านะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องดูนะครับในการลงทุนทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ ต้องดูว่าวันนี้บริษัทนะครับบริษัทเรานะครับมีที่ตั้งที่แน่นอนไหมนะครับบริษัทเราเองมีที่ตั้งที่แน่นอนครับอยู่รัชดาซอย11นะฮะ ถนนรัชดาซอย11นะครับตรงอาคารเสริมทรัพย์ชั้น2เป็นชื่อว่าบริษัทลองเดอเซ่นะครับบริษัทเราเปิดถูกต้องตามกฎหมายได้อย.ได้สคบเรียบร้อยหมดแล้วได้เครื่องหมาย GMP และฮาลาลด้วยครับดังนั้นคือบริษัทเราแสดงถึงว่าตัวเราเองมีตัวตนที่แน่นอนและมั่นคงนั่นเองครับ เอกสารการจดทะเบียนที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ แล้วก็นะครับอย่างที่2ต้องมาดูก็คือลายผลิตภัณฑ์ลายผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่าตามหลายๆบริษัทที่ทำคือ1ก็คือเป็นลายน้ำดำหรือยารักษาโรคนั่นเองนะครับ ลายที่2เป็นลายเครื่องสำอางครับ ลายที่3นะครับเป็นลายผลิตภัณฑ์ลายลดน้ำหนักสุขภาพและความสวยความงามนั่นเองส่วนลายที่4ส่วนใหญ่เป็นอุปโภคบริโภคและการเกษตรนะครับอย่างตัวผมเองผมเคยเข้าไปศึกษาหลายบริษัทแล้วครับนะฮะอย่างเป็นลายน้ำดำนี่คนเดินมา10คนเราไม่สามารถทำการตลาดด้วยตาเปล่ามองเห็นได้นะครับก็คือเป็นเกี่ยวพวกสุขภาพนั่นเองนะครับส่วนลายเครื่องสำอางอย่างตัวแม็กเองวันนี้แม็กเป็นผู้ชายใช่ไหมครับเท่านี้ไปให้ขายเครื่องสำอางนะครับถามว่า work ไหมดีไหมก็คงจะ work แต่ดีจะดีเหมือนกันแต่ว่าตัวแม็กเองไม่ค่อยชอบถนัดไม่ถนัดในด้านลายเครื่องสำอางนั่นเองครับ แล้วก็ลายลดน้ำหนักและผลิตภัณฑ์ความสวยความงามลายนี้ยังพอทนไหวครับก็คือลดน้ำหนักเนี่ยเอาง่ายๆว่า คนเดินมา10คนเราสามารถทำการตลาดด้วยตาเปล่ามองเห็นโอเคไหมฮะและส่วนลายอุปโภคบริโภคเนี่ยผมคิดว่าวันนี้มันทำการตลาดค่อนข้างยากนะครับสบู่ยาสีฟันอะไรเงี้ยเซเว่นมันใกล้กว่านะครับแล้วก็รายการเกษตรวันนี้ตัวแม็กเองอยู่กรุงเทพนะครับทำที่กรุงเทพนะครับคงไม่เหมาะสมสำหรับรายเกษตรนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะไม่รู้จะซื้อปุ๋ยไปใส่อะไรนั่นเองนะครับผมนะฮะ ที่แม็กเลือกก็คือนะครับลายลดน้ำหนักและผลิตภัณฑ์ความสวยความงามนั่นเองนะครับมาดูจุดแข็งของผลิตภัณฑ์บริษัทลองเซ่นะครับเราจะมีอยู่3กลุ่มก็คือลาย skincare weight care แล้วก็ health care นั่นเองนะครับมีอยู่3กลุ่มนะครับมาดูนะครับว่าจุดแข็งของบริษัทเราหรือจุดแข็งของสินค้าเราคืออะไรนั่นเองครับโอเค1เป็นสินค้าที่ทำการตลาดด้วยตาเปล่ามองเห็นโอเคไหมครับ ตาเปล่ามองเห็นได้นะครับก็คือเอาง่ายๆว่าคนเดินมา10คนเราสามารถทำการตลาดได้ละนะครับโอเคเราหลับตาจินตนาการผมคิดว่าทุกคนหลายคนนะครับคงเห็นละว่าวันนี้ใครเป็นกลุ่มเป้าหมายเราบ้างใช่ไหมฮะ เพราะวันนี้เกิดมาตัวแม่เองก็รู้จักคนอ้วนตั้งเยอะตั้งแยะจริงไหมฮะ หลายคนผมเชื่อว่าทุกๆคนหรือหลายๆคนก็รู้จักคนอ้วนแหละครับแต่วันนี้เรากล้าไป present ให้เขาหรือกล้าไปนำเสนอให้เขาหรือเปล่าแค่นั้นเองครับวันนี้ ผมคิดว่าวันนี้สินค้านี่คือจุดแข็งของมันครับอย่างที่2เป็นสินค้าที่ไม่มีทางตันเอาง่ายๆคนกินโทษนะครับคนกินแล้วอย่างคนกินแล้วก็ขี้แล้วรวยประมาณนั้นที่เขามีสโลแกนนะครับคือกินแล้วถ่ายทิ้งนะครับคือกินแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็มีการ reorder ซ้ำเรื่อยๆนะครับอย่างผมเคยแม่ผมเองสมัยก่อนแม่ผมเคยขาย Tupperware หรือขายเครื่องกรองน้ำอะไรต่างๆอย่างนี้ครับ ลองจินตนาการทุกคนจินตนาการตามผมว่าวันนี้บ้านหนึ่งหลังจะใช้เครื่องกรองน้ำสักกี่เครื่องครับ แน่นอนอยู่แล้วครับใช้เพียงแค่เครื่องเดียวจริงไหมครับดังนั้นคือวันนี้ สินค้าของเราเองนะครับวันนี้ในหนึ่งบ้านบ้านหนึ่งหลังมีทั้งคนอ้วนทั้งมีทั้งคนอ้วนและมีทั้งคนที่ต้องการดูแลสุขภาพมีทั้งคนที่คือเอาง่ายๆว่ากลุ่มหนึ่งบ้านหนึ่งหลังสามารถมีลูกค้าได้หลายคนนั่นเองครับโอเคไหมฮะ โอเคและสิ่งที่3เป็นสินค้าที่ตรงเทรนกับคนกลุ่มใหญ่ตรงเทรนยังไงครับณปัจจุบันเราอาจจะเห็นว่าวันนี้สมัยก่อนนะฮะ ตรงเทรนสมัยก่อนเนี่ยเราไปตามห้างต่างๆมักจะไม่ค่อยเห็นพวก ความสวยความงามมาเปิดใช่ไหมครับพวก Healthy Care Duty Care อะไรประมาณนี้นะครับแต่ณปัจจุบันร้านพวกสีชมพูเอยสีฟ้าเอยสีอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับพวก ความสวยความงามดังนั้นคือวันนี้เรามองว่าคนกลุ่มใหญ่วันนี้รักสวยรักงามมากขึ้นครับรักสุขภาพมากขึ้นครับและต้องการทำให้ตัวเองดูดีขึ้นนั่นเองครับนั่นคือตรงเทรนและเทรนของคนกลุ่มใหญ่กำลังมาแรงครับผมแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่วันนี้มีคนใช้และเห็นผลลัพธ์มากมายครับวันนี้ตัวมีชิลเองลายลดน้ำหนักของเราเองนะครับรวมถึงสินค้าลายลดน้ำหนักเราเองเป็นสินค้าที่คนใช้และเห็นผลมากที่สุดในประเทศไทยครับณปัจจุบันผมมั่นใจเลยมีหลายค่ายหลายบริษัทที่บอกว่าสินค้ากินดีกินดีมีแต่พรีเซนเตอร์เอาฝรั่งมาตัดต่อทั้งนั้นครับแต่ณวันนี้ของเราเป็นคนไทยนะครับ 100% นะครับสินค้าของคนไทย 100% แล้วก็นำเข้ามาจากมาเลนะครับเป็นคนไทยคิดค้นสูตรขึ้นมาเองนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่วันนี้ คนที่เป็น before after เป็นคนไทยด้วยนั่นเองครับมีหลายหมื่นคนทั่วประเทศครับนะฮะที่ส่งมานะครับ แล้วก็มาดูนะครับแผนการตลาด อย่างที่3นั่นเองเมื่อกี้อย่างแรกเริ่มไปแล้วนะครับว่าบริษัทนะครับ ต้องมีที่ตั้งที่มั่นคงมีที่ตั้งที่แบบเอาง่ายว่ามั่นคงนั่นเองครับไม่หลอกลวงแล้วก็อย่างที่2มาดูเรื่องรายผลิตภัณฑ์ที่ทำการตลาดง่ายอย่างที่3มาดูเรื่องแผนการตลาดครับแผนการตลาดนะครับตัวแม่เองเคยไปทำแผน Star Step มานะครับแผน Star Step คืออะไรแผน Star Step คือในเดือนแรกเราต้องหาคนแบบนี้ครับ ในเดือนแรก พอเดือนที่2เราก็ต้องหาคนอีกครับให้คนเหล่านี้ไปหาคนเพิ่มครับหนึ่งแตกเป็นเหมือนคนเงาะครับหาเยอะแยะมากมายไปหมดพอเดือนที่3ปุ๊บเริ่มทำงานไม่ทันแล้วครับ คนเริ่มเยอะครับจนถึงขั้นบางครั้งดูแลไม่ไหวแล้วนะครับจึงไม่แปลกที่หลายคนที่ถูกสปอนเซอร์เข้ามาในธุรกิจนี้แล้วถูกทิ้งถูกขว้างครับในช่วงแรกมาสปอนเซอร์เราก็มาพูดดีมาหาเราทุกวันทุกวันพอเราเปิดแต้มเสร็จหายไปเรียบร้อยครับหายเข้ากลีบเมฆติดต่อก็ยากนะฮะบางคน upline ไปอย่างนั้นจนบางคนถึงขั้นปวดตับหรือเซ็งกับอาชีพนี้ไปเลยนะครับส่วนตัวแม่เองเมื่อก่อนก็เคยเซ็งกับในอาชีพนี้นะฮะ โอเคมาดูแผน Star Step นะครับแผน Star Step ส่วนใหญ่นะครับต้องไต่เต้าเพื่อจะรับเปอร์เซ็นต์เพิ่มนั่นเองหรือบางทีเป็นแผนที่เขาเรียกว่าไต่เต้าไปแล้วพอเราไม่รักษาตำแหน่งนั้น เราล่วงมานั่นเองนะครับ โอเคมาดูแผน Star Step นะครับในช่วงแรกถ้าสมมติว่าเราเริ่มวันนี้เริ่มต้นแรกรายได้ได้น้อยมากนะครับอย่างที่2รายได้ชนกันปุ๊บ ตำแหน่งชนกันปุ๊บรายได้เราตกทันทีครับคือเอาง่ายๆว่า break away นั่นเองครับยิ่งสอนคนให้เก่งเยอะๆมากเรายิ่งรายได้น้อยดีไหมครับผมคิดว่าไม่ดีไม่ work แน่เกษียณยากครับแผนแบบนี้ครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดการหนีขึ้นตำแหน่งสูงครับ ต้องใช้ยอดเยอะทั้งต้องสต็อกของเยอะต้องใช้ PV ส่วนตัวสูงกว่าจะได้ขึ้นตำแหน่งกว่าจะขึ้นตำแหน่งแต่ละครั้งยากเย็นเลือดตาแทบกระเด็นประมาณนั้นเลยครับแล้วก็ทีมงานโตแล้วช่วยกันไม่ได้ปัญหาที่พบบ่อยมากก็คือโตแล้วมันช่วยกันไม่ได้นั่นเองครับ คือมันบางครั้งเนี่ยช่วยเหลือกันไม่ทันนะฮะเพราะว่ามันอยู่ ติดไม่ได้ติดตัวเราทุกคนแต่ว่าช่วยเหลือกันยากนั่นเองครับ ส่วนใหญ่ที่เจอปัญหาที่5ก็คือเขาเรียกว่าเกิดการทอดทิ้งทีมงานตัวแม่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกทอดทิ้งนะครับโทรหา upline ก็ปรึกษายากอะไรเงี้ยจนบางครั้งถึงขั้นจะเข็ดธุรกิจนี้ไปเลยนะฮะเข็ดธุรกิจนี้ไปเลยแทบจะไม่เอาละนะครับแต่วันนี้มาเปิดใจด้วย7สิ่งสำคัญตรงนี้แหละครับถึงกลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ใช้เงินซื้อตำแหน่งสูงนะครับ เวลาการขึ้นตำแหน่งต้องใช้เงินซื้อขึ้นนะครับแต่ว่าที่บริษัทลองเซ่ไม่ต้องใช้เงินซื้อขึ้นนะครับขึ้นโดยความสามารถตัวเองนะครับแล้วก็รับเปอร์เซ็นต์นะครับในช่วงแรกเนี่ยรับเปอร์เซ็นต์หรือการจับการทำงานหรือการจ่ายเงินอะไรเหมือนกันทุกอย่างครับ ที่เหลือขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนละ และอย่างสำคัญที่สุดตัวแม็กเองเมื่อก่อนที่เคยทำนะครับที่เบื่ออย่างนึงคือต้องสต็อกของเต็มบ้านเลยครับในช่วงนั้นเริ่มต้นทำแผน Star Step แล้วก็ไปเจอสินค้าตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับลายสุขภาพครับทำการตลาดค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเราต้องสต็อกของเยอะผมกลับบ้านมาในช่วงนั้นนี่ขาขึ้นเลยครับ กลับบ้านมานี่ขาขึ้นเนี่ยขาไม่ขาขึ้นไม่ใช่หมายความว่าดวงดีนะครับขานี่แทบจะขึ้นมาก่ายหน้าผากกลับบ้านไปของกองเต็มห้องเลยครับอยู่ใต้เตียงไม่รู้จะไปยัดอยู่ตรงไหนนะฮะวันนี้ผมเองที่นี่บริษัทลองเซ่เองไม่ต้องสต็อกของเยอะนะครับแล้วก็ทีมงาน หยุดเร็วเพราะรายได้น้อยเอาง่ายว่าคนสปอนเซอร์คนเข้ามาก็เหมือนกับตักน้ำใส่โอ่งรั่วครับ ตักใส่เท่าไหร่ก็ไม่เต็มเพราะมันรั่วออกหมดเพราะคนเข้ามาแรกเนี่ยสู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหวไหนจะค่าอบรมค่าสัมมนาค่าอะไรไม่รู้เยอะแยะค่านู่นค่านี่เอาง่ายเป็นคนมีค่าเองค่าใช้จ่ายเยอะไปหน่อยครับไม่มีค่าแบบนั้นนะฮะแต่ว่าค่าใช้จ่ายเยอะครับ โอเคมาดูแผนที่บริษัทลองเซ่ครับแผนที่บริษัทลองเซ่คือแผนแบบ binary นะครับ binary แบบประยุกต์หรือว่า hybrid binary นั่นเองนะครับ binary หลายที่นะครับส่วนใหญ่ที่เคยเจอคือ1ปัญหาที่เคยเจอคือล้างรอบ นะฮะ หลุดชั้นบ้างโตข้างเดียวไปไหนเงินบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ที่เจอแต่ว่าแผนที่ลองเดอเซ่นะครับเอามาอุดรอยรั่วไว้หมดแล้วครับวันนี้ผมมั่นใจเลยว่าวันนี้ เท่าที่ผมเคยทำมาหรือไปเคยศึกษามานะครับวันนี้แผนที่บริษัทลองเซ่ดีที่สุดแล้วครับ นะฮะหลายคนที่ก้าวขาออกจากไปจากบริษัทลองเซ่นะครับเพราะคิดบริษัทนั้นบริษัทนี้ดีกว่านะครับ ปัจจุบันก็ยังทุดงอยู่ยังล่อนเล่อยู่ยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเลยนะครับ นะครับ แผนที่บริษัทลองเซ่คือเป็นแผน binary แบบไฮบริดคือเป็นแผนที่เอาง่ายว่าประยุกต์มาจากแผนStar Step และประยุกต์มาจากแผน Uni Level ด้วยนะครับเป็นแผนที่เปิดหน้ากว้างแต่ไปทิ้งในเชิงลึกเพื่อช่วยเหลือคนในองค์กรนั่นเองครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะครับเป็นแผนที่ติดตัวได้2คนนะครับที่เหลือโยนลงไปข้างล่างหมดถ้าสมมติว่าวันนี้เราแนะนำคนมา คือชั้นที่1ของเราครับเราแนะนำอีกคือชั้นที่1ของเราอีกแนะนำอีกคือชั้นที่1ครับเป็นชั้นที่1แต่เปิดหน้ากว้างแบบนี้ไปทิ้งในเชิงลึกครับถ้าทิ้งในเชิงลึกไม่ว่าทิ้งลงไปปุ๊บลูกทีมเกิด แต้มขึ้นปุ๊บเกิดรายได้อีก เหมือนกันครับ นะฮะมาดูจุดแข็งของเราครับเป็นแผนที่จ่ายค่าแนะนำทุกบิล หรือว่าค่า Fast Start Bonus ของเราเนี่ยจ่ายให้ทุกบิลบางบริษัทจ่ายแค่บิลแรกครับ นะฮะแต่ที่นี่เราจ่ายให้ทุกบิลครับ โอเคไหมฮะ แล้วก็ เป็นแผนที่ทุกตำแหน่งนะครับในการจับคู่500บาทเท่าเทียมกันเกิดความเสมอภาคเกิดขึ้นนะครับที่ลองเซ่ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งบอลเริ่มต้นนะครับจนถึงตำแหน่ง diamond สูงสุดนะครับก็คู่ละ500เหมือนกันทุกตำแหน่งรายได้การจับคู่เนี่ยคู่ละ500เหมือนกันนะฮะ โอเคเป็นแผนที่ไม่มีการล้างรอบครับ ไม่มีการล้างรอบทุกนะครับตำแหน่งที่ขึ้นแล้วสิ่งสำคัญที่สุดทุกตำแหน่งขึ้นแล้วไม่มีตกบางบริษัททำไปทำมานะครับแต้มหายเพราะว่าเกิดการล้างรอบมีรอบหรือมี cycle อะไรของมันนะครับมี cycle นะครับ แต่ที่นี่ไม่ได้มีรอบไม่มี cycle และไม่มีการล้างรอบด้วยครับ ทุกตำแหน่งขึ้นแล้วไม่มีตกนะครับ ส่วนบางบริษัทที่ขึ้นตำแหน่งแล้วตกลงมาตอนแรกได้เปอร์เซ็นต์สูงขึ้นพอเราไม่รักษาสถานภาพเดือนนี้เราไม่ได้ตำแหน่งเราตกเหมือนกับขึ้นรูดเสาน้ำมันนะครับไม่ work ครับแบบนั้นยิ่งทำยิ่งเหนื่อยครับเกษียณยากครับโอเคไหมฮะ โอเคเป็นแผนที่เก็บ PV ให้ไม่อั้นถ้าสมมติว่าในกรณีบางบริษัทจะมีเพดานของแผน แต้มเก็บได้แค่ล้าน2ล้านหรืออะไรเงี้ยแต่ของเราเก็บไม่อั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น10 20ล้านจนถึงกี่ล้าน PV ก็ได้นะครับ โอเคเป็นแผนที่ไม่ overpay overpay คืออะไรครับ overpay คือจ่ายไม่ไหวคนบางคนเขียนแผนมาแค่จะอยู่แค่ปี2ปีแล้วก็ปิดไปเพราะว่าจ่ายไม่ไหวจริงๆครับแต่ที่นี่นะครับทุกตำแหน่งเรากันไว้ด้วยเขามีเพดานรายได้ของแต่ละตำแหน่งนะครับ ซึ่ง จ่ายไหวครับบริษัทคำนวณแล้วจ่ายไหวครับไม่มีการ overpay แน่นอนครับที่นี่เปิดมาณปัจจุบันเปิดมา4ปีแล้วครับแผนก็จ่ายตรงตลอดค่าคอมจ่ายตรงตลอดนั่นเองนะครับจ่ายทุกตรงทุกวันพฤหัสทุกวันพฤหัสนะครับจ่ายตรงตลอดยังไม่มีแบบ คงค้างหรือไม่มีแบบจ่ายตุกติกนะครับ โอเค เป็นแผนแบบ matching และ โบนัสจากการรักษายอดไม่มีฟันหลอ ไม่มีฟันหลอไงครับ ที่นี่มีระบบ roll up นะครับ roll up คืออะไรนะครับชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนชั้นโหลนนะจ่ายไป 4 ชั้นสมมุตินะครับ ถ้าชั้นใดชั้นหนึ่งอย่างหลายบริษัทนะครับ ชั้นใดชั้นหนึ่งไม่รักษายอดหรือไม่ได้ทำแล้วนะครับ เกิดการฟันหลอ matching ไม่ roll up ให้นะครับ แต่ที่นี่ท่านประธานเองคุณเม็ดและคุณมดนะครับสองท่านนี้เขาเล็งเห็นว่าวันนี้เขาบอกว่าถ้าวันนี้คุณเอง ลงไปสอนใครก็ได้ใต้ล่างองค์กรคุณให้เกิดรายได้ คุณก็จะเกิดรายได้เช่นเดียวกัน เริ่มนับ 10% ให้คุณใหม่ เริ่มนับ 1 ให้คุณใหม่ เป็นชั้นที่ 1 คุณใหม่ นับลงไปจากตรงนั้นอีก 4 ชั้นลึกนะครับ แต่ถ้าเป็นโบนัสจากการรักษายอด นับลงไปจากตรงนั้นอีก 8 ชั้นลึกนั่นเองนะครับ นั่นเห็นความเขาเรียกเห็นความใจดีและเห็นความ ชาญฉลาดที่มองเขาเป็นคนท่านประธานเป็นคนที่เขาเรียกว่าทำแล้วต้องการให้สมาชิกอยู่ได้ และทำให้สมาชิกสร้างเป็นอาชีพได้นั่นเองครับ เลยคิดแผน roll up นี้ขึ้นมานะครับ อย่างที่ 7 มีระบบ Auto Ship Auto Ship คืออะไรครับ เป็นระบบที่เก็บสะสมให้โดยไม่ต้องพะวงเรื่องการรักษายอด บางบริษัทไม่รักษายอดค่าคอมไม่โอนครับ แต่ที่นี่ปุ๊บ Auto Ship จะเก็บไว้ให้ครับ 10% ของรายได้เรา แต่ถ้าสมมติว่าวันนี้รายได้เกิน 1,200 บาทแล้วนะครับ Auto Ship ก็หักแค่เขาจะเก็บไว้ให้แค่ 1,200 นะครับ ไม่ใช่รายได้ 50,000 เก็บ 5,000 ไม่ใช่นะครับ เก็บไว้แค่ 10% ไม่เกิน 1,200 ครับ ถ้าครบ 1,200 ปุ๊บเขาก็จะหยุดเก็บ พอสิ้นเดือนยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าวันนี้ตัวแม็กเองกลับบ้านนะครับวันที่ 25 จนถึงวันที่ 5 สมมุตินะครับ 25 จนถึงวันที่ 5 ในช่วงระหว่างเดือนนั้นแม็กไม่ได้สมมติว่าบางบริษัทแม็กลืมรักษายอดค่าคอมก็จะไม่โอนใช่ไหมครับ แต่ที่นี่ปุ๊บเขามี auto ship ให้ครับ การเราลืมสิ้นเดือนปุ๊บเรามีหน้าที่แค่มาเซ็นรับสินค้าไปแค่นั้นเองครับ โอเคไหมครับ ง่ายไหมครับระบบที่นี่ โอเค แล้วก็ ทุกตำแหน่งนะครับรักษายอดเท่ากันหรือซื้อกินซื้อใช้แค่เดือนละ 1,200 บาท วันนี้ถ้าหลายคนบอกว่าไม่ชอบซื้อกินซื้อใช้ก็เอาสินค้าอย่างตัวแม่เองเนี่ยวันนี้แม็กเองอาจจะยังสุขภาพดี แต่พ่อแม่แม็กวันนี้ต้องกินน้ำมันรำข้าวต้องใช้สาหร่ายต้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนี้แม็กเองสุขภาพดี แต่ว่าต้องให้พ่อแม่สุขภาพดีตามด้วยนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้เรามีคนที่เรารักก็จงมอบสิ่งดีๆให้เขาเพื่อให้เขาสุขภาพดีขึ้นนั่นเองครับ เป็นแผนมั่นคงในความระยะยาวนะครับแผนบริษัทไหนก็แล้วแต่นะครับเขาบอกว่าไม่มีการรักษายอดจำไว้ว่าแผนบริษัทนั้นไม่มั่นคงครับความมั่นคงระยะยาวยังไงเดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูเรื่องแผนนะครับรายได้ทางที่5คือความมั่นคงระยะยาวแล้วทุกตำแหน่งรักษายอดซื้อกินซื้อใช้ 1,200 บาทเท่ากันครับไม่เหมือนแผน Star Step ต้องรักษายอดสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนั่นเองครับผม โอเคแล้ว มาดูแนวโน้มครับ จบเรื่องของบริษัทไปแล้วเรื่องผลิตภัณฑ์ไปแล้วเรื่องแผนการตลาดไปแล้วนะครับมาดูเรื่องแนวโน้มนะครับแนวโน้มนะครับผมมองว่าวันนี้แนวโน้มตราบใดที่คนไทยยังชอบผู้หญิงหุ่นดีไม่ชอบผู้หญิงอ้วนอ้วนแบบในรูปนะครับแล้วผู้หญิงไทยไม่ได้หลอกตัวเองเหมือนในรูปในกระจกฝั่ง ในรูปในกระจกนะครับ ผมคิดว่าวันนี้แนวโน้มตราบใดที่ยังมีคนทำการตลาดให้เราไม่ว่าจะมี แมคโดนัลด์พิซซ่าฮัทอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำการตลาดพวกฟาสต์ฟู้ดต่างๆทำการตลาดให้เราหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนที่ยังชอบเข้าไปกินแล้วเขาอ้วนสินค้าเราก็ยังขายได้ครับ สินค้าเราทำง่ายครับทำการตลาดกับคนที่มีลำไส้ สำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับ คนที่รักสุขภาพนะครับเราก็ทำได้นะครับตราบใดที่คนไทยยังชอบผู้หญิงหุ่นดีชอบผู้หญิงผิวขาวสินค้าเราก็ยัง never die อยู่ดีครับเอาง่ายๆว่ากินแล้วมีการ reorder นะครับแนวโน้มการตลาดตอนนี้ ถ้าพูดถึง demand หรือความต้องการทางการตลาดสินค้าลายลดน้ำหนักเป็น demand หรือความต้องการทางการตลาดที่สูงที่สุดนะครับณปัจจุบันนะฮะ โอเคมาดูอีกอย่างหนึ่งเรื่องจังหวะเวลาครับ จังหวะเวลาวันนี้ธุรกิจลองเซ่วันนี้ผ่านเขาเรียกว่าเข้ามาปีที่4แล้วนะครับปีที่4นี่หมายความว่าเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องยอดขายเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องและแถมด้วยความมั่นคงนั่นเองครับวันนี้นะครับความมั่นคงของบริษัทลองเซ่นะครับถ้าวันนี้คุณเข้ามาเสียบถือว่าคุณมีสิทธิ์รับรายได้หลักล้านบริษัทบางบริษัทเพิ่งเปิดใหม่ฟอร์มทีปี2ปีหายไปครับปี2ปีหายไปครับ ทุกวันนี้ผมมั่นใจว่าบริษัทนี้เปิดแทบทุกวันครับเรื่องการขายตรงเนี่ยเปิดแทบทุกวันแต่ปิดทุกสัปดาห์นั่นเองบางบริษัทก็ไม่ได้อย.ไม่ได้สคบแต่แอบอ้างมาเปิดนะครับ วันนี้บริษัทลองเซ่ได้ทั้งอย.ได้สคบและแถมว่ามั่นคงละเลยปีที่4ไปแล้วนะครับถือว่ามั่นคงละนะฮะ โอเคนะครับเรื่องจังหวะเวลาเสร็จนะครับผมเองผมเล็งเห็นจังหวะเวลาเมื่อกี้แหละแล้วก็เลยเข้ามาทีนี้ปุ๊บถ้าเราเข้ามาแล้วไม่มีทีมช่วยไม่มีระบบช่วยทำไงล่ะนะครับวันนี้เราเองนะครับ ระบบเราเรียกว่าระบบ B Plus Group นะครับระบบ B Plus Group เนี่ยผมเองก็สำเร็จได้ในระบบ B Plus Group นั่นเองระบบ B Plus Group เป็นระบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าสอนผู้นำและสร้างผู้นำต่างๆที่ประสบความสำเร็จมากมายครับแล้วก็ นะฮะมีกลุ่มวัยรุ่นที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วเป็นทีมทีมหนึ่งที่เขาเรียกว่ารักกันมากครับแล้วก็เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับนี่คือกิจกรรมที่เราไปทำร่วมกันครับเข้าแคมป์ร่วมกันนะครับผมแล้วก็ผลลัพธ์คนที่เข้าระบบนะครับแล้วก็มีกิจกรรมของกลุ่มเรานั่นเองครับ โอเคนะครับคนส่วนใหญ่ก็จากอย่างตัวแม่เองมาที่นี่ก็ไม่ได้มีอะไรครับจนปัจจุบันเริ่มมีรถขับนะครับด้วยชีวิตการเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับน้องบอมนะครับอิทธิพัฒน์เจมวิทยาการกูลก็เป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าชีวิตดีขึ้นหรือพี่ตั้มหรือพี่ป๋าโอหรือพี่จอยเนี่ยหลายๆคนส่วนใหญ่ก็ชีวิตดีขึ้นนะครับหลายคนนะครับอย่างน้องคิงน้องใหม่น้องบู้หรือหลายคนนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่ออีกเยอะแยะนะครับ ที่ผมคิดว่าวันนี้เปลี่ยนแปลงเพราะระบบ B Plus Group แล้วก็เปลี่ยนแปลงจากวันนี้ตัวแม่เองก็ถือว่าวันนี้เปลี่ยนแปลงจากระบบนี้ด้วยครับผม นะฮะนี่คือภาพกิจกรรมกลุ่มที่เราทำด้วยกันครับ นะฮะมีวัยรุ่นเยอะแยะมากมายครับทั้งกินทั้งเที่ยวไปเที่ยวด้วยกันนะครับแล้วก็มีการของระบบ B Plus Group ของเราเองนะครับแล้วก็บริษัทลองเซ่เองนะครับวันนี้เรามีการจัดอบรมการสร้าง ผู้นำหรือพัฒนาทักษะการสร้างผู้นำของเราเองนะครับวันนี้มีทั้งคนเก่งๆหลายคนนะวิทยากรเก่งๆมาสอนให้เราแล้วครับเพื่อจะสร้างผู้นำให้กับเรานั่นเองครับ นะฮะวันนี้นะฮะ ถือว่าวันนี้เราผมเองโชคดีครับที่เจอลองเซ่และโชคดีที่เข้าระบบ V Plus Group และโชคดีที่เจอผู้นำและลูกทีมที่น่ารักทุกท่านนะครับ โอเคนะครับเรื่องดูทีมแล้ววันนี้เรามาดูผู้บริหารกันบ้าง2คนนี้คุณเม่นคุณมดนะครับคุณพิญญพัฒน์วงศ์เรืองศรีและคุณ คุณเม่นนะครับทัชกรนราปิติพรนะครับสองท่านนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนธรรมดาเริ่มต้นจากคนธรรมดานี่แหละครับ แต่เขารวยในธุรกิจเครือข่ายล่าสุดบริษัทเก่าที่เขาทำมาก็ชื่อว่าบริษัท Top of Mind เขามีประสบการณ์ด้านการทำเรื่องการลดน้ำหนักนะครับและมีประสบการณ์ด้าน การเขียนแผนมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับไม่เหมือนกับหลายๆค่ายหลายๆบริษัทนะครับที่บอกว่าบริษัทท่านประธานมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านสุดท้ายก็ต้องปิดหายไปเพราะว่าประธานไม่ได้มีประสบการณ์ด้านการทำธุรกิจเครือข่ายนั่นเองครับแต่ว่าประธานเองเห็นว่าธุรกิจเครือข่ายดีก็กระโจมเข้ามาใส่แล้วมาทำบางบริษัทนะครับเขาทำบางบริษัทเนี่ยเจ้าของเนี่ยมีหลายกิจการนะครับแต่ว่าเปิดธุรกิจเครือข่ายเข้ามาเพื่อ จะมาหมุนเงินเพื่อจะมาสร้างเงินอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าวันนี้ธุรกิจเครือข่ายเป็นอะไรไปที่เขาเปิดเข้ามาปิดไปเขาก็ไม่ได้ซีเรียสครับแต่วันนี้ท่านประธานสองท่านนี้มาออฟฟิศทุกวันเข้าออฟฟิศทุกวันครับและทำงานยังทำงานอย่างต่อเนื่องและพัฒนาระบบเพื่อจะสร้างให้ยอดขายลองเดอเซ่นะครับโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับดังนั้นคือถือว่า2ท่านนี้เป็นคนหนึ่งที่เป็นไอดอลของผมนะครับแล้วก็เป็นไอดอลของหลายๆคนนะครับเริ่มต้นจากเขาเรียกเริ่มต้นจากรากหญ้านะครับจนปัจจุบันนี้มีเงินเก็บแล้วก็มีชีวิตเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับผม นะน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับประธานทั้งสองท่านนี้นะครับแล้วก็นะครับมาดูทั้ง7องค์ประกอบเท่านี้ทั้ง7องค์ประกอบรวมกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่มีที่ตั้งที่แน่นอนสินค้าขายง่ายนะครับแผนการตลาดทำง่ายจ่ายไวและไม่หมกเม็ดแนวโน้มการตลาดเติบโตอย่างต่อเนื่องและจังหวะเวลาได้ทีมได้และท่านประธานได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันเขาเรียกว่าโอกาสครับนะฮะ เขาเรียกว่าโอกาส คนเก่งๆปราศจากโอกาสเท่ากับไร้ค่าครับนะฮะตอนนี้นะครับต่อให้เราเรียนเก่งหรือจบมาเอกปริญญาตรีโทไม่หันอากาศหรือจัตวาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ผมคิดว่า ต่อให้เก่งแค่ไหนถ้าปราศจากโอกาสก็เท่ากับไร้ค่าครับวันนี้ผมเองตัวแม็กเองได้รับโอกาสครับก่อนที่เจอลองบริษัทลองเซ่นะครับผมเองนะครับตัวแม็กเองเคยเป็นเด็กล้างจานที่ KFC มาก่อนนะครับล้างจานที่ KFC แล้วเคยเป็นเด็กเสิร์ฟในผับนะครับทำงานมา9ปีนะตอนนั้นได้เว็บ100มา1คันนะครับหลังที่ทำบริษัทลองเซ่นะครับณตอนนั้นนะครับแน่นอนอยู่แล้วบุคลิกภาพเปลี่ยนไปนะฮะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุด นะครับรายพินรายได้ของเราเปลี่ยนไปตามด้วยแล้วก็ทำให้ผมสุขภาพดีขึ้นนะครับหน้าใสขึ้นแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีรถขับ ด้วยซื้อด้วยเงินของตัวเองนั่นเองนะครับผมได้รับโอกาสจากตรงนี้ครับ โอเคทีนี้มาดูว่าทุกคนเคยเล่นไพ่ไหมครับ เคยไหมครับ โอเคทุกคนเคยเล่นไพ่จริงไหมครับถ้าวันนี้สมมุติว่าวันนี้เป็นเรา นี่คือ4แต้มใช่ไหมเล่นป๊อกเด้งเคยเล่นใช่ไหมฮะแล้ววันนี้ลองเดอเซ่ป๊อก8แบบนี้ถ้าสมมติว่าวันนี้เป็นแบบนี้เราแพ้ไหมครับ แพ้จริงไหมครับแต่ถ้าวันนี้ ลองเดอเซ่เป็นเจ้ามือเขาบอกว่าวันนี้เปิดโอกาสให้คุณจั่วอีกครั้งหนึ่งคุณจะจั่วไหมครับ จะจั่วไหมครับ ถูกต้องครับต้องจั่วใช่ไหมครับวันนี้ถ้าเกิดเราจั่วปุ๊บ5เข้ามา เราได้กี่แต้มครับ แบบนี้ชนะไหมครับ ถูกต้องครับชนะนะครับไพ่ใบที่5ที่ผมพูดถึงนี้ไพ่ใบนี้ก็คือคำว่าโอกาสครับนะฮะโอกาสนั่นเองครับวันนี้หลายคนที่ฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วหลายคนที่ฟังสไลด์นี้อยู่นะครับ ผมก็มั่นใจว่าวันนี้คุณได้รับโอกาสเหมือนที่ผมได้รับโอกาสนั่นเองวันนี้ผมฝากคำคมไว้หนึ่งอย่างครับโอกาสก็เหมือนไอติมถ้าไม่รีบกินเดี๋ยวมันจะละลายครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ที่รับฟังนะครับหากมีข้อสงสัยประการใดนะครับติดต่อคนที่ส่งลิงก์วิดีโอนี้ไปให้ท่านนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ
เหตุผลมากมายหลายๆอย่างเลยต้องปิดบังข้างในที่ฉันเป็นสิ่งที่เธอเห็นมันอาจไม่ชัดเจนว่าตัวฉันต้องการอะไร สิ่งนั้นที่ใจต้องการบอกยังต้องหลอกตัวฉันเองไม่พูดไปวันว่าเธอคิดเป็นอื่นคิดไปไกลว่าฉันไม่จริงใจกับเธอ ไม่ใช่ความลับแต่ยังบอกไม่ได้ ก็ต้องคอยยับยั้งหยุดและห้ามใจไม่ใช่คำนั้นมันไม่ดี หรือเป็นอะไรที่ทำให้เธอเสียใจไม่นานก็ช้า ทั้งหัวใจก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดีช่วยรอได้ไหมแค่รอก่อนรอไม่นานคนดี ไม่นานก็ช้า ทั้งหัวใจก็ต้องเป็นของของเธอคนนี้สิ่งที่เก็บไว้ข้างในที่เธอข้องใจเต็มที ไม่นานก็จะรู้เอง พอรู้หัวใจของเธออยู่ไม่ต้องเปิดดูก็พอจะเข้าใจสิ่งที่เรานั้นรู้สึกลึกลงไปไม่มีอะไรที่ต่างกัน ไม่ใช่ความลับแต่ยังบอกไม่ได้ ก็ต้องคอยยับยั้งหยุดและห้ามใจไม่ใช่คำนั้นมันไม่ดี หรือเป็นอะไรที่ทำให้เธอเสียใจไม่นานก็ช้า ทั้งหัวใจก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดีช่วยรอได้ไหมแค่รอก่อนรอไม่นานคนดี ไม่นานก็ช้า ทั้งหัวใจ ก็ต้องเป็นของของเธอคนนี้สิ่งที่เก็บไว้ข้างในที่เธอข้องใจเต็มที่ ไม่นานก็จะรู้เอง ไม่ใช่ความลับแต่ยังบอกไม่ได้ ก็ต้องคอยยับยั้งหยุดและห้ามใจ ไม่ใช่คำนั้นมันไม่ดี หรือเป็นอะไรที่ทำให้เธอเสียใจไม่นานก็ช้า ที่หัวใจก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดีช่วยรอได้ไหมแค่รอก่อนรอไม่นานคนดี ไม่นานก็ช้า ทั้งหัวใจก็ต้องเป็นของของเธอคนนี้สิ่งที่เก็บไว้ข้างในที่เธอข้องใจเต็มที่ ไม่นานก็จะรู้เอง ไม่นานก็ช้า ที่หัวใจก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดีช่วยรอได้ไหมแค่รอก่อนรอไม่นานคนดี ไม่นาน